สดสด
บางบอน
อาหารซิป่ะแม่
ที่ไหนก็ใช้ได้นะคะ
ได้มันยาว
วันนี้นะคะโปรโมชั่นสามหลอดร้อยเดียวค่ะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะพี่ๆวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะราคาดีมากค่ะ มาจากบริษัทนี้เลยนะคะไม่ต้องเสี่ยงเจอของปลอมเจอของก๊อปปี้ค่ะวันนี้ราคา
อันนี้ขายยังไง
ดีมากๆเลย บีบแค่นิดเดียวนะคะปากสะอาดหอมสดชื่นเลยนะคะลูกค้าแปรงฟันก่อนนอนตื่นมาไม่มีกลิ่นปากรับประกันเลยค่ะ
เรื่องเอาเลยครับเด้อ เอาได้ดีเอาได้ดี พ่อ ถุงเท่าไหร่ โลละห้าบาทโลละห้าสิบบาทครับโลละ โลละห้าสิบ
บีบแค่นิดเดียวค่ะปากสะอาดหอมสดชื่นเลยค่ะ
เห็นเขาเป็นเขากินไปกันแน่ใช่เลยเนี่ย เดี๋ยว
เพิ่มอีกห้าสิบบาทนะคะโปรโมชั่น
เรียนในแบบนี้ก็เรียนร้อยหนึ่งนะเอาเรียนเข้าไปร้อย
เนี่ยเรียน
เรียนเรียนมา
มีเหรียญไหม
มา
ทูแรกแน่
มาโทษมีเหรียญไหม โอ้ย
สิบบาทเอง แป๊บนึงครับพี่ เรายังไปแลกเหรียญ
อร่อยไม่คาวค่ะนะคะใช้ทำยำทำแกงส้ม
มาเท่าไหร่ครับ
เนื้อแน่นๆเลยค่ะนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษกันอยู่ นี่ก่อน ไม่ขายได้ค่ะพี่ หนู นะคะ ตัวใหญ่จ้าคุณแม่เนื้อแน่นนะคะ ไม่มีรสชาติไหนคะ ทางนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณแม่ขาอร่อยแล้วก็ไม่คาวด้วยนะคะตัวใหญ่เนื้อแน่นคุณแม่ขาเป็นปลาแมคคาโรนีซอสมะเขือเทศแล้วเราใช้แกงเผ็ดเอาไว้ทำขนมจีนได้เลย สิบสามบาทค่ะคุณแม่เอาไว้ขายก็ได้กำไรคุณแม่เอาไปไว้รับประทานก็คุ้มค่านะคะวันนี้ สิบสามบาทลูกค้าดูก่อนได้เลยได้ลองลองฟรี เหลือแค่นี้นะคะเฉพาะวันนี้วันเดียวสิบสามบาทคุณแม่ค่ะ แม่ค่ะปกติจะอยู่แพ็คละร้อยห้าสิบห้าบาทจ้ะพี่สาววันนี้ลดราคาพิเศษเหลือแค่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นคุณพี่ดูก่อน ราคาพิเศษแม่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะตัวใหญ่ไม่คาวทดลองชิมกับพวกเราได้เลยนะคะ คุณแม่ชิมได้ใช่ไหม เอาไว้ทำขนมจีนได้นะคะคุณลูกค้าขาทำขนมจีนทำแกงส้ม น้ำพริกปลากระป๋องนะคะ เหลือแค่นี้แล้วจ้ะพี่จ๋านะคะเอากี่แพ็คดี แม่ค่ะวันนี้เหลือสิบสามบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นนะคะ ตัวใหญ่พี่สาวแล้วก็ปกติขายอยู่แพ็คละร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะขอบคุณมากค่ะ นะคะขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะคุณพี่ จ้าสิบสามบาทคุณพี่เฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ค่ะไม่คาวทำขนมจีนน้ำยา ทำแกงส้มได้เลยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทสินค้าเพิ่งผลิตนะคะคุณแม่ขานะคะ สินค้าเพิ่งผลิตเมื่อวันที่ สิบหกมิถุนายน สองพันยี่สิบห้าเก็บไว้เท่านั้นค่ะเที่ยวสุดท้ายพรุ่งนี้เริ่มอีกครั้งก็ขออนุญาตนะคะหยิบถ้วยชิมแล้วก็ช้อนชิมได้เลยค่ะชิมรสชาติหน้าตาได้เลยนะคะไม่คาวอร่อยเนื้อแน่น สิบสามบาทคุณแม่เอาแค่กระป๋องกี่แพ็คนะคะ จ้าวันนี้วันเดียวคุณแม่ปกติตามร้านค้าทั่วไปขายแพ็คละร้อยห้าสิบห้าบาท ไปก่อนได้เลย สิบสามบาทคุณพี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ตัวใหญ่เนื้อแน่นนะคะอัดแน่นเป็นกระป๋องเอาไปขายสองแพ็คนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณค่ะ นะคะ ทีนี้ดูก่อนได้นะเหลือแค่นี้แล้วนะคะขอบคุณนะคะ
เออเดี๋ยวอันนี้สดอยู่เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่
นี่เรางูไว้แล้วบอกพูดแล้ว จะขายเท่าไหร่ สามร้อยแปดสิบ ได้ล่ะ โอ้พี่ปุ้ยมาขายของยังไงล่ะ ว้าว ขันล่างน้ำก็มาทัน อันนางวันนั้นหาผมก็ได้ล่ะ ล่างเขาเลยล่าง ไปละมีเวลาละล่าง
สามบาทเท่านั้นค่ะเล็กๆนะคะเหลือแต่กล่องละสิบสองบาทห้าสิบสตางค์คุณแม่เอาไว้ทำแกงส้มเอาไว้ทำขนมจีนก็
ยังบ้าน นั่งใหม่เนาะ ขายสามแปดเลยโอ้ยแม่เจ้าล่าง
ตัวใหญ่นะคะ แม่ตัวใหญ่นะคะข้างในจะเป็นแบบนี้พี่สาวขออนุญาตแกะออกจากท้องฝาให้ลูกค้าดู ลูกค้าจะจ้าคะสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ นะคะคุณแม่จะได้แบบนี้
โทษ
ราคาไม่แพงนะคะคุณพี่ที่เราอย่างที่ได้นะคะ
ไม่ว่าที่ถาม ลังเสียกับว่ามาครอบครัวเดียวกัน ขอโทษขออภัยนะลูก
ได้เลยค่ะคุณแม่
แม่นั้นสองร้อยจ้ะสองร้อยห้าบาทเดี๋ยวสองร้อย
ได้ค่ะพี่สาวตัวใหญ่คุณพี่สิบสองบาทเชิญได้เลย อร่อยเอาไว้แกงแม่แกงหยัง แกงส้มเหรอ
ยังเดียวบอกค่ะ
โอ้นะคะจะทำแกงส้มต้มยำค่ะทำขนมจีนน้ำยาน้ำซอสเข้มข้นแบบนี้นะคะ อันนี้แกะฝาให้ลูกค้าดูตัวปลาด้านในจะเป็นแบบนี้
เราแต่ลูกของบ่อยมันลูกค้าอะไรมันเป็นครูไป
มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะตัวแบบนี้สี่ตัวอันนี้หนึ่งกระป๋อง
แล้วก็ ให้วางไว้ ขายของไว้ดอกไฟฟ้าออก
นะคะร้อยสามสิบห้าบาทหนึ่งแพ็คสิบกระป๋องเลยค่ะคุณแม่ กินได้นะคะตัวใหญ่ไม่คาววันนี้ร้อยสามสิบห้าบาทรอบสุดท้าย
ข้างผู้หัวกันเนี้ยมันจะก็
ด้านหลังหมดแล้วนะคะพี่สาวด้านหลังหมดแล้วไม่เหลือแล้วนะคะร้อยสามสิบห้าบาทสินค้าเพิ่งผลิตใหม่คุณแม่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้นจ้า
สามร้อยสี่สิบ สองร้อย ห้าร้อยสี่สิบ
แม่หนูเอายำด้วยนะอันนี้จะเป็นสินค้าขายแกะออกจากกระป๋องค่ะบีบมะนาวซอยพริกอร่อยนะคะตัวปลาสีเป็นแบบนี้โอ้รับคิ้วบอกคุณพี่เดี๋ยวทาคิ้วหนูข้าวเดียวคุณพี่นะคะบีบมะนาวซอยพริกอร่อยไม่คาวยิ่งทำขนมจีนน้ำยาทำแกงส้มยิ่งอร่อยนะคะคุณแม่ลองชิมเบิ่งได้เลยจ้า สิบสามบาทคุณพี่อุดหนุนได้นะคะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะลูกค้ามีมาฝากกันแค่วันเดียวเหลือกระป๋องละสิบสามบาท กับโปรโมชั่นพิเศษจ้าสวัสดีค่ะคุณพี่ นะคะขออนุญาตนะคะพี่สาว ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเอาไปให้ทดลองชิมค่ะ ตัวใหญ่เนื้อแน่นคุณพี่ไม่คาวนะคะทดลองชิมได้เลยวันนี้จะเหลือแค่กระป๋องละสิบสามบาทคุณแม่จะซื้อไว้ทำขนมจีนนะคะเอาไว้ติดบ้านทำขนมจีนน้ำยา เอาไว้ใส่บาตรทำบุญนะคะสิบสามบาทเท่านั้นวันนี้ลดราคาเหลือกระป๋องละสิบสวัสดีค่ะพี่จำไปก่อนได้เลย ตัวใหญ่เนื้อแน่นไม่คาวคุณแม่ลองชิมรสชาติได้ค่ะ
เหนื่อยนะ
วันนี้จะซื้อได้ในราคากระป๋องละสิบสามบาทนะคะ
ต้องไปย่างจ้ะ ย่างอีก
แม่ไว้กี่แพ็คดีนะคะเหลือแค่นี้แล้วลองชิมได้ค่ะนะคะเอาไว้ทำแกงส้มเอาไว้ทำขนมจีนน้ำยาได้เลยนะคะราคาพิเศษสิบสามบาทห้าสิบสตางค์คุณแม่ดูก่อน สินค้าเพิ่งผลิตใหม่ค่ะนะคะเป็นสินค้าผลิตใหม่นะคะผลิตเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันยี่สิบห้า วันนี้ลดราคาพิเศษเหลือกระป๋องละสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ทำขนมจีนได้ค่ะคุณแม่ทำแกงส้มต้มยำได้เลยนะคะ
แม่เจ็ดสิบบาทจ้ะ
อร่อยแล้วก็ไม่คาวด้วยแม่ดูกันก่อนวันนี้เหลือกระป๋องละสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ เอาไปก่อนได้นะคะคุณแม่ดูก่อนได้เลยจ้า
สิบบาทสิบบาทจ้า สิบทุกอย่างเลยลูก อยากอะไรอะไรก็สิบเลือกได้เลยค่ะ ไก่สองห้าสองห้า เอาอะไรดีคะ
ค่ะแม่จ๋าดูก่อนได้เลย ได้เลยค่ะขนมสามสิบบาทค่ะ ราคาพิเศษค่ะ ราคา นะคะที่ร้านขายปลากระป๋องอยู่นะคะคุณแม่หนูขออนุญาตค่ะนะคะลูกค้าซื้อเลยค่ะนะคะราคากระป๋องนะคะจำหน่ายอยู่แล้ววันนี้ขออนุญาตแนะนำเป็นปลากระป๋องที่ห้า สี่สิบ มีสินค้าที่จะผลิตอยู่
วันนี้นะคะโปรโมชั่นดีนะคะ นะคะคุณแม่
นะคะ
หลอดหนึ่งร้อยบาทนะคะวันละสามหลอดร้อยบาท มาจากบริษัทเราเน้นเลยค่ะลูกค้าพวกเราเป็นตัวแทนมาจากแบรนด์นี้เลยเลือกได้เลยนะคะโปรโมชั่นนะคะไม่ต้องเสี่ยงเจอของปลอมเจอของก๊อปปี้ เหลือเท่าที่อยู่ หมดโปรแล้วพี่ๆใครซื้อวันนี้ประหยัดอยู่ค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องเหงือกอักเสบมีอาการเสียวฟันเลือดออกตามไรฟันช่วยได้เลยนะคะ วันนี้โปรโมชั่นสามหลอดหนึ่งร้อยเลยค่ะลูกค้าหมดแล้วหมดเลยพี่ๆใครซื้อวันนี้คุ้มจริงค่ะประหยัดด้วยค่ะ มีโปรโมชั่นแพ็คให้ลูกค้าด้วยนะคะใครรับหนึ่งแพ็คห้าหลอดวันนี้เหลือร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ข้างล่างมีอีกไหมหวกอันไหนหวกหวก
ก่อนนอนตื่นมาไม่มีกลิ่นปากรับประกันเลยค่ะลูกค้าลูกค้าซื้อวันนี้ประหยัดอยู่นะคะ บีบแค่นิดเดียวนะคะปากสะอาดหอมสดชื่นแล้วนะคะ แปรงฟันก่อนนอนนะคะตื่นมาไม่มีกลิ่นปากรับประกันเลย ลูกค้าซื้อวันนี้ประหยัดมากๆค่ะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นสามหลอดหนึ่งร้อยเลยค่ะพี่ๆวันนี้สามหลอดร้อยเดียว
นี่ด้วยเหรอ ครับผม สิบบาทครับนี่นี่ใกล้บ้านเนอะ ไปตู้สิบบาทท่านครับ ก็เนี่ย ยังยังลูก เออ อ่ากี้ตู่ มีตัวหรอก เป็นเครื่องต้มยำ
หลอดหนึ่งร้อยเลยค่ะลูกค้า
มาเลยมาเลยเอิ้นเพิ่นมาซื้อยาย
โปรโมชั่นดี
ยายอยู่กาฬสินธุ์นะจ๊ะมาเลยมีทุกอย่างนะจ๊ะวันนี้มาเลยถึงมืดเลย
โปรโมชั่นดีเลยค่ะ
ปลาร้าปลาจอมมีหมดเห็ด ละโงกปลาโอ้ไออึ่งอีมีหมด
ในฟันได้ดีมากๆค่ะเป็นรางวัล หลอดหนึ่งร้อยเลยค่ะวันนี้สามหลอดร้อยเดียว
พี่นะเนี่ยนะพี่
เราไปที่
เอาสามสิบบาท โอ้ยขายแม่ทำไมแม่ ยี่สิบบาท
หมดแล้วค่ะลูกค้าใครซื้อวันนี้ประหยัดมากๆค่ะ ไม่ต้องเสียใจของปลอมเจอของก๊อปปี้ด้วยค่ะ
เอาอย่างค่ะ
วันนี้ ไม่สามารถนะคะนะคะได้สินค้า
ไปยากมากเลยของแม่สิบโลเหลือเก้าโล
มีหน่อไม้กับไข่มดแดงเลยนะครับเลือกบ่ได้กับพวก หนังหนังครับ
หนังหนัง ปลายดิมันเป็นไง
ปลายมันผิดแต่ย้ำไปแกงเนี่ยมันผิดผมปาดไม่เศร้าเลยครับเหลืออยู่ซ้ำนั่นแหละเหลือปลาอยู่ประมาณสองโลอยู่ในนั้น ครับ
อ๋อจากแกงแล้ว แกงแล้วเขาแล้วมาขายให้รอนอยู่
ผมขายสี่ร้อยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่
บาทถึงเศร้า
นะคะที่สั่งได้เลยค่ะ
จำเจ้าบาทครับ
คอยบอก
สิบบาทเพิ่งเลือกเอาก็ได้
ขนมจีน
เดี๋ยวให้ยายเปิดโอกาสให้รอ ปวดเอวไรอยู่
ราคาพิเศษค่ะนี่ตัวใหญ่แล้วก็เป็นปลาแมคโครเวฟซอสมะเขือเทศนะคะ ขอให้นะคะที่สั่งได้เลย
ไอ้ food เก้าร้อยเก้าสิบ พันสิบบาท
นะคะตัวใหญ่ นะคะ สิบสามบาทไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะน้ำซอสเข้มข้นนะคะ คุณพี่ลองชิมคุณป้าได้ อร่อยลองกินได้นะคะคุณพี่ขา ตัวใหญ่นะคะปลาแมคโครเวฟนะคะ